เรื่องของมะพร้าวทำไมถึงผ่ามะพร้าวเป็น เพราะตอนเป็นเด็กก็อยู่ในสวนอยู่ในป่ามะพร้าวนะคะ โตมากับต้นไม้ต้นหญ้า ซึ่งก็เป็นภูมิปัญญาของประเทศไทยที่ได้เรียนรู้สะสมมา และการที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศมันก็ไม่ได้สะดวกสบาย ที่ขูดมะพร้าวก็ไม่ได้มีเหมือนบ้านเราก็เอามาประดิษฐ์ประดอยใช้นะคะ ที่จะมาทำขนม วันนี้จะมาทำขนมถังแตก เพราะเป็นขนมที่ชอบกินตั้งแต่สมัยเด็ก เมื่อก่อนไปตลาดเวลาเจอขนมถังแตกนะคะ จะดีใจมากและชอบกินนะคะ นี่มันก็คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ปูเป้อยากนึกอยากจะทำขนมถังแตกเป็น ก็ลองผิดลองถูกมาหลายสูตรแล้วนะคะ ก็ครบอยากจะบอกสูตรนี้ว่าแป้งนะคะนุ่มมาก ส่วนผสมแป้งก็คือจะใช้แป้งสาลีกับแป้งข้าวเจ้า มะพร้าวที่ขูดก็จะได้หน้าตาแบบนี้ หลังจากทำเสร็จแล้วนะคะ เราจะใส่ข้าวโพดใส่มะพร้าวนึ่งลงไป เพื่อที่จะเป็นหน้าของขนมถังแตกของเรานั่นเอง สีสันเป็นอย่างไรบ้างคะ น่าทานไหมเพื่อนๆ ก็ลองทำกินกันดูนะคะ มันก็เป็นกิจกรรมในครัวของเราอีกอย่างหนึ่ง นี่ก็พนักงานที่จะรอชิมขนมนะคะ จะรอตัดสินว่าจะอร่อยไหมนะคะ งาเราก็จะเอามาคั่วให้มันหอมสักนิดนึง แล้วจะไปบดให้มันแตกในครก จากนั้นก็มาผสมน้ำตาล สังเกตดูแป้งนะคะ พี่สาวก็จะชิมให้ดูว่าจะอร่อยอร่อยแค่ไหนนะคะ ก็ดีใจที่ได้เจอกันวันนี้ที่ได้ทำอาหารอร่อยๆให้พี่ๆกิน นี่แหละความสัมพันธ์ ถึงแม้เราจะไม่ได้เจอกันทุกวัน แต่ความผูกพัน ความรู้สึก เราก็ยังมีให้กันเสมอมา และก็อบอุ่นทุกครั้งนะที่เราได้เจอกันนี่คือสัญญาณบ่งบอกว่ามิตรภาพของเรามีจิตใจที่ผูกพันนะคะ ก็อร่อยนะคะ ดูทุกคนเห็นแล้วมันมีความสุขนะคะ ใครที่ชอบทำอาหารจะรู้ว่าเวลาเราทำอาหารเสร็จแล้วเห็นคนกินอร่อย เราจะมีพลังใจ เราจะมีความสุขมาก ที่เห็นทุกคนที่ได้กินอาหารของเราอร่อยอร่อย เพราะเราก็ทำจากหัวใจทำด้วยความรักนั่นเอง สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนเจอใครก็จงมอบความสุขความอบอุ่นให้กันนะคะ